นี่คุณน้องคะ พอดีพวกเราอ่ะอยากจะสร้างบ้านหลังนึง พอดีไปเห็นอินเทอร์เน็ต พี่ก็เลยพากันเข้ามาดูเนี่ยแหละค่ะ แบบที่อยากได้ก็แบบ luxury โอ อา ใหญ่โต ประมาณนี้เลยทำได้ไหมคะ
อ่ะโอ้ประมาณนี้เหรอคะไม่มีค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรงั้นพี่ลดลงกันอะ พี่ต้องการแบบสไตล์ modern modern เลยนะฝรั่งฝรั่งเก๋ๆเนี่ยอย่างเงี้ยพอทำได้ไหม
อ่า <laughs> อย่างนี้ก็ไม่มีค่ะ
อืม แบบไหนก็ไม่ได้ งั้นเอา simple simple เลยค่ะ สไตล์แบบบ้านๆทำได้ไหมคะ
แบบ simple ก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ
ข้อจำกัดเยอะ ฉีกทุกข้อจำกัดของการสร้างบ้านกับงานรับสร้างบ้านและวัสดุโฟกัส สองพันยี่สิบสอง งานเดียวที่รวมบริษัทรับสร้างบ้านชั้นนำพร้อมทีมงานมืออาชีพไว้มากที่สุด งานเดียวที่บ้านครบทุกระดับราคา หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ล้านบาท งานเดียวที่รวมแบบบ้านครบทุกสไตล์ ตอบโจทย์ทุกความต้องการมากกว่า หนึ่งพัน แบบ สามสิบ มีนาคม ถึง สาม เมษายน Impact Hall แปด เมืองทองธานี จัดโดยสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน